กระแสของวงการหมอลำมาแรงที่สุดฮอตที่สุดเลยนะครับไม่ว่าจะเคลื่อนไหวอะไรนะครับ
ค่ะ
ข่าวทุกๆช่องก็เตรียมที่จะทำข่าวของวงการหมอลำแล้วก็หลายๆเพลงนะครับของวงการหมอลำเนี่ยก็ติดเทรนด์โลกเลยนะ
อ่า
และตอนนี้นะครับสมควรที่จะมีเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำได้แล้วคำว่าเจ้าหญิงแห่งวงการต่างๆนะครับเราได้ยินคุ้นหูกันมาตั้งแต่เด็กเลยเนาะก็จะมีเจ้าหญิงวงการนั้นเจ้าหญิงวงการนี้อย่างสมมติเจ้าหญิงแห่งวงการโทรทัศน์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีใครบ้างเป็นใครอะเป็นใคร
ก็เรียกว่าวงการบันเทิงเนาะก็
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
ณตอนที่เราได้ยินแล้วก็เราทราบถึงจนถึงณตอนนี้เขาก็ยังคงยกให้เป็นคุณแอนทองประสม
อืม ครับ พี่แม่
พี่แอน
พี่แหม่มล่ะ
พี่แหม่มคือก่อนหน้านั้นพี่แหม่มคือก่อนพี่แอน
อ๋อก็คือก่อนหน้านั้นไงอ่าก็คือตอนที่เราเป็นเด็กเราจำได้ว่าเขาจะเรียกว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงก็คือพี่แหม่มคัทยาแต่ตอนนี้เป็นคุณแอนพี่แอนทองประสมเนาะอื่
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ แอ นใช
ม
ก็คือเขาเรียกว่าเหมาะสมตามช่วงเวลานั้นๆนะคะอ่า
ครับ ครับผม แล้วก็อ่ะเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
ค่ะ
อ่าก็คือพี่ฝนธนสุนทร
อ่าณช่วงเวลานี้
อ่า ครับผมก็คือเป็นฉายาที่เขาใช้เรียกพี่ฝนธนสุนทรก็คือเป็นเจ้าหญิงลูกทุ่งเจ้าหญิงลูกทุ่งอย่างเงี้ยครับอืมก็คือเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงโดยไร้ข้อกังขานะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะก็
เพราะว่าด้วยเพลงเอ่ยผลงานเอ่ยอะไรต่างๆมากมายด้วยเสียงด้วยความสวยด้วยทุกอย่างองค์รวมประกอบรวมก็คือเหมาะสมแล้วนะครับอืมที่ให้พี่ฝนเป็นเจ้าหญิงลูกทุ่งนะ
ค่ะ ใช่ องค์รวม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อมานะครับอย่างเจ้าหญิงแห่งวงการลำซิ่งล่ะเสาสีเอาวงการหมอลำก่อนอะเจ้าหญิงหมอลำอะ
เอาวงหมอลำอยู่เหรอคะก็คือนะตอนเนี้ย
ครับ อืม
ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าสำหรับน้องอุ๋งอิงเองนะคะก็คือแฟนคลับ
อืม ครับ
เอฟ ซี เยอะมากๆแล้วก็ยกให้เป็นเจ้าหญิงของวงการหมอลำซึ่งอ้างอิงมาจากทางด้านเพจคนลูกทุ่งนะคะที่ได้ลงแล้วก็นำเสนอเป็นโพสต์ไว้ค่ะ
อืม ครับ อือฮึ ครับ ครับผม
อ่าซึ่งทางคนลูกทุ่งก็บอกว่า
อือฮึ
น้องอิงนะคะเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำค่ะด้วยผลงานต่างๆนะคะด้วยกระแสนะคะนี่
ครับ อืม ครับผม
ขออนุญาตอ่านโพสต์แล้วกันเนาะอันนี้โพสต์ไว้เมื่อประมาณหนึ่งวันที่แล้วค่ะบอกว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงยิ่งสาวยิ่งสวยขึ้นแท่นเจ้าหญิงหมอลำ
ครับ อือฮึ
นับวันยิ่งสาวยิ่งสวยสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเรียกว่าช่างแต่งหน้าทำผมต่างโชว์ฝีมือการเนรมิตความสวย
ครับ
รวมทั้งเสื้อผ้าที่ต้องคิดหนักขึ้นทุกๆวันค่ะเพราะวันนี้ไม่ใช่เด็กน้อยอีกแล้วออร่าความสวยความสง่างามขึ้นแท่นเจ้าหญิงหมอลำในยุคนี้แบบไร้คู่เทียบ
อือฮึ ครับ
ทั้งความสามารถในการร้องการ entertain หน้าเวทีที่นับวันยิ่งเก็บประสบการณ์เพื่อต่อยอดสำหรับการเติบโตในฐานะศิลปินเต็มตัวในอนาคตต่อไปตามที่พ่อโจยมนินทร์หมายมั่นไว้ค่ะ
อืม ครับผม
อ่า
แล้วก็ด้วยกระแสของน้องนะครับถ้าจะยกให้น้องเป็นเจ้าหญิงหมอลำตอนนี้ก็ก็สมควรเหมาะสมแล้ว
อ่า ก็ไม่มี
แล้วก็คือขั้น
ข้อกังขาเนาะ
อ่าจากเจ้าหญิงต่อไปก็เป็นราชินีตอนนี้เป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงหมอลำเจ้าหญิงแห่งวงการหมอลำนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ด้วยกระแสด้วยฐานแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยองค์ประกอบรวมๆทั้งหมดนะครับน้องอุ๋งอิงก็เหมาะสมทุกประการที่จะเป็นเจ้าหญิงหมอลำนะครับอุ๋งอิงนะครับเป็นคนที่ทำให้วงการหมอลำคลึกครื้น
ค่ะ อ่า
อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ทำให้เพลงหมอลำขึ้นมาติดกระแสอีกทีหนึ่ง
กระแส อ่า
อุ๋งอิ๋งทำให้หลายๆคนที่เลิกดูหมอลำไปแล้วกลับมาดูหมอลำ
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งทำให้คนที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนเลยก็มาดูหมอลำเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะฮะอุ๋งอิ๋งทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยสนใจหมอลำก็คือมี react reaction review หรือว่า cover เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเยอะมากอืม
ใช่ค่ะ ด้วยกระแสนะคะที่หมอลำเนี่ยไม่ค่อยติดมาแรงในช่อง
ครับ
วาย ที นานแล้วนะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นกระแสเพลงซิงเกิลหรือว่าคลิปแต่ขนาดคลิปข้างคอกวัวยังติดมาแรงได้เลยอ่ะ
อือฮึ แมนครับ
อ่า
อืมนี่แหละครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความน่ารักความใสซื่อความเป็นเด็กกตัญญูความพยายามแล้วก็การที่น้องไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาน้องพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็
จากมาลัยก็ยังได้เลย
เนาะ
มาลัยได้ทุกวัน
จริงๆเนาะ อืม
เออคือต้องยอมรับเลยว่าโอ้
นึกถึงวงการหมอลำตอนนี้คืออุ๋งอิ๋งอะเด่นมาที่สุดเลยเอาจริงๆครับ
ถ้านะคะอยากทราบว่าได้มาลัยอะไรยังไงไปดูที่หน้าโปรไฟล์เพจเฟซได้เนาะก็แต่ละรูปมีอะไรบ้างเงี้ยค่ะอ่า
ครับผมนะ อือฮึอืม นั่นแหละครับพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยเนาะอย่างเพจดังๆต่างๆข่าวช่องใหญ่นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นรายการดังๆเนี่ยก็ล้วนอยากได้คิวงานคิวของน้องอิงเนี่ยไปร่วมรายการทั้งนั้นเพราะว่า
ต้องยอมรับอ่า ค่ะ ค่ะ
เรตติ้งดี
ดีดีดีอ่ะ
อืมละครก็อยากได้เชื่อผมสิแต่ว่าน้องไม่มีคิวให้เฉยๆในตอนนี้เพราะว่าเดินสายคิวงานของสาวน้อยอ่ะวันละคือมีทุกวันน่ะอืมแล้วก็บางวันก็สองสามงานก็มี
ใช่ใช่ ค่ะ มีทุกวันค่ะ ยิ่งยิ่งฤดูกาลแรกที่น้องมาปิดวงยังไม่ได้ปิดเลยเนาะเออ
อ่าฮะ เนาะ เนาะปิดวงยังไม่ได้พัก
ไม่ได้พักลุยงานต่อเต็มที่โอ้โหสุดยอดมากๆแล้วก็
เออ ครับ
เอาไงประจบปะอ่ะอย่างเราเองนะคะเมื่อได้หยิบข่าวน้องอิงขึ้นมาทำเราก็ได้กระแสดีจากแฟนคลับน้องอิงเช่นกันนะคะยังคงน่ารักเหนียวแน่นแล้วก็ติดตามเราสองคนเช่นเดิมค่ะ
อือฮึ อืม ครับ ครับผมเราเชื่อว่าอนาคตเนี่ยอุ๋งอิ๋งจะเป็นราชินีหมอลำโดยที่จะไม่มีใครกังขาอะไรเลย
ตอนนี้ก็ต้องให้เวลาน้องด้วยก็ถือว่าตอนนี้เวลาที่น้องเข้ามาอยู่ในวงการนะคะถือว่าไม่ค่อยมากไม่ไม่
ด้วยความสามารถใช่ให้เวลาน้องนิดนึงอืม ครับ อืม สองปีอะสองปีเองแต่ทำได้ได้ขนาดนี้ถือว่าดี
อ่า อ่าแต่ อืม
ที่สุดแล้วครับ
ค่ะ
ได้มาปีแรกใช่ไหมได้รางวัลคมชัดลึกสองรางวัลในในงานเดียวอะคิดดูสิมันยากนะสาวสี่
ค่ะ เอาผลงานเพลงเนี่ยอยู่สองปีออกกี่เพลงรวมแล้วเป็นร้อยล้านวิวอ่ะ
ผลงานเพลงสิบกว่าเพลงเกินร้อยล้านอืม
เออ อ่ะง่ายๆ
ด้วยยอดแฮชแท็กที่มาเยอะที่สุดด้วยการค้นหา
แซงมาทุกอ่า
เยอะที่สุด
อ่า
ทุกแพลตฟอร์มเหมือนเหมือนอุ๋งอิ๋งอะครองโซเชียลไปละ
ทุกแพลตฟอร์ม อืม
กึ่งหนึ่งของประเทศไทยอืม
ค่ะ
ครองโซเชียลในในเขาเรียกว่าในฐานะ
อันนี้คือเราพูดใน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 ข้อมูลที่เป็นจริงด้วยนะนี่ในความเป็นจริงด้วยนะคะไม่ไม่ไม่ได้เวอร์เกินนะอ่าไม่เวอร์เลยไปหาได้เลย
อ่าฮะอืม อืม ครับไม่ได้เวอร์ครับไปหาได้เลย พิมพ์เลยครับแฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพิมพ์ค้นหาพิมพ์นั่นคุณจะเห็นเองว่าอุ๋งอิ๋งคือใคร
อ่า เดี๋ยวสักพักปล่อยชุดงั้นหลักฐานมาโพสต์นะ
อ่า อ่าแมนพี่น้องครับอย่ามาเถียงข่อยเด้อ
<laughs> อ่ะอีหลีอ่าอีหลีต้องยอมรับนะคะคือมันเป็นความจริงอืม
อ่า อ่า ครับผมอ่ะพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วพูดถึงวงการหมอลำแล้วเนาะ
ค่ะ
ขอเจาะมาอีกนิดนึงเป็นวงการหมอลำซิ่ง
โอ้
หมอลำซิ่งเลยเหรอเอาเอานี่ก่อนวงการรถแห่เจ้าหญิงรถแห่
ใบปอไหมรัตยาไหมอ่าแต่น้องๆรุ่นใหม่ก็ตอนนี้ก็คือก็ยังคงแบบมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ก็คือยังต้อง
ต้องให้ใบปอไหมใบปอรัตยา อืม อืม เด่นที่สุด
ถูก ที่ถูกพูดถึงเป็นกระแสที่สุด
เด่นที่สุดที่ถูกพูดถึงที่สุดแล้วก็คนติดตามเยอะมาก
อืม
คนติดตามใบปอเยอะมากเดี๋ยวขอ
ค่ะ อืม
ใบปอรัตยา
อู้เยอะเยอะเยอะนะคะ
อืม
เยอะเยอะพอสมควรค่ะ
จริงมันจะมีอีกอยู่นะ
คือด้วยด้วยด้วยองค์รวมหลายๆอย่างอย่างที่เราบอกเลยค่ะไม่ดราม่าเนาะแต่ถ้าใครรักศิลปินท่านใดอยู่ในใจอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้แต่ไม่เสียกันอ่ะก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนมีความชอบที่แตกต่างกันแต่ถ้าได้วัดจากอ่าในส่วนของผู้ติดตามซิงเกิลแล้วก็เราต้องมาบวกลบคูณหารกับผลงานต่างๆแล้วก็ระยะเวลาด้วยนะอ่าค่ะ
อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ อืม ครับนั่นแหละครับพี่น้องครับเนาะและด้วยกระแสที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็ได้ช่วงนี้ด้วยก็คือรถแห่ก็มาแรงพอสมควรเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ทางเจ้าภาพเนี่ยจะจ้างมาเพราะว่าได้ใจวัยรุ่นรถแห่เนี่ยจะถูกอกถูกใจวัยรุ่น
ค่ะ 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 สะดวกในการ
ในหมู่บ้านใช่ในการเคลื่อนย้ายเนาะในการประกอบติดตั้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่
choice ที่ได้รับความนิยมจากทางเจ้าภาพเป็นอย่างมากนะรถแห่นะอืมอ่ะรถแห่เสร็จแล้วเนาะเจ้าหญิงลำซิ่งอ่ะมาถึงสักทีอ่ะให้ใคร
ค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยแต่ก็คือมีดาวหลายคนเลยดาวค้างฟ้าแต่ถ้าเป็นปัจจุบันนะ
อืม อืม เจ้าหญิงก็คือต้องเป็นปัจจุบันไหม
วัดจากองค์รวมเนาะผลงานผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานซิงเกิลเพลง
อืม อือฮึ ครับ
ซิงเกิลเพลงผลงานแฟนคลับเอฟ
อืม
ซี ที่มาชม
อืมกระแสด้วย
ผลงานกระแส ผลงานของอ่าคนพูดถึง
กระแส อุ้ยเลือก เลือกยากอยู่นะถ้าพูดถึงกระแสด้วยอ่ะนึกถึงพี่ใหม่เอาน้องใหม่ใหม่พัชรี
ใหม่พัชรี
แต่ถ้าเอาความ
เจ้าหญิงก็ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ใหม่ไม่ใช่เทรนเจ้าหญิงคือพี่ใหม่จะเป็นเทรนแบบว่า
อ๋ออ๋อพี่ใหม่ไม่ใช่เออคุณใหม่ไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงเนาะ
อ่าเฟี้ยวเฟี้ยวหน่อยอ่า
ใหม่อาจจะดู look แบบ bad bad นิดนึงเป็นแบบห้าวๆอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า
อ่ะถ้างั้นเจ้าหญิงให้ใครให้เป็นน้องเพลงพิมรดาแสงทอง
แม่แพรวตัวแม่ไปแล้วเนาะอ่ะตัวแม่ตัวแม่ไปแล้วตัวแม่ไป
อือฮึอ่ะแม่แพรก็เป็นแม่แพรไปให้เป็นยกเป็นราชินีนู่นไปเลย
อ่าเป็นตัวแม่ไปแล้วเพราะว่าโอ้โหก่อนลำซิ่งคือแบบสุดนะมีแต่คนชื่นชม
ครับ อืม คือเป็นตัวแม่ตัวมัม
อ่าอ่าให้ให้ยกให้ลูกไป
เจ้าหญิงให้เพลงเพลงพิมรดา
อ่า ก็จริงนะตามกระแส
อือฮึอืม
ผลงานเพลงตอนนี้กี่ล้านวิวแล้วหัวใจบั้งไฟแสน
ครับ เกือบสี่สิบแล้วมั้ง
และซิงเกิลเพลงก็ปล่อยมาอย่างรัวๆไม่ว่าจะเป็น
ปล่อยออกมาเยอะมาก
อ่าร้อง featuring นะคะกับพี่จินตลา
อืม เยอะสุดเลยนะร้องเพลงคู่กับพี่จิน
แล้วก็ อะไรอยากได้ผัวอะไรอีกเออน้องกับผู้ชายเออ
อยากมีผัว อืม
อยากได้ผัว <laughs> อยากได้ผัวนะคะก็มีหมอลำนะคะนำไปเต้ยนำไปโชว์กันก็มีนะคะแต่ละวงอืม
ครับ อือฮึ นั่นแหละพี่น้องครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับก็น้องได้ร้องเพลงมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งเนาะในช่วงที่คอนเสิร์ตของทางหมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ยน้องได้หยิบเพลงอ่า
เจ้าหญิงลำซิ่ง
เจ้าหญิงลำซิ่งของพี่ต่ายอรไทยมาร้องบนเวทีแล้วเขาก็พาดหัวคลิปเนาะว่าเจ้าหญิงลำซิ่งมีคนเข้ามาดราม่าครับว่า
แต่หัวคลิปอีกทีหนึ่งก็คือบอกว่าเจ้าหญิงตัวน้อยใช่ไหม
อ่า อือฮึ มีคนมาดราม่าครับว่าวิกล้าใช้คำว่าเจ้าหญิงบางคนก็บอกว่าคำว่าเจ้าหญิงเนี่ยเป็นของสูงนะนู่นนี่นั่นนะควรเอามาใช้หรออ่านั่นแหละ
แต่ลบ คอมเมนต์นั้นลบไปแล้ว
แล้วก็หลายๆคนก็มาบอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พูดถึงว่าถ้านึกถึงจริงๆตอนนี้ถ้าจะให้น้องเป็นเจ้าหญิงลำซิ่งอันนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพราะยังไม่มียังไม่มีเจ้าหญิงลำซิ่งในตอนนี้
อ่า
อ่าถ้าถ้ามีลองลองพูดขึ้นมาหน่อยนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะหรือใครมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือมีคนไหนได้รับฉายานี้หรือเป็นเจ้าหญิงลำซิ่งอยู่แล้ว
อ่า มีในใจ อ่าหรือว่าเราอ่ะคืออาจจะตกหล่นในข้อมูลบางส่วนไปอันนี้ก็ต้องขออภัยเนาะถ้าใครแบบว่าอ่าเห็นว่าท่านเนี้ยได้รับฉายานี้ไปแล้วละกัน
อืม นะฮะ ครับ อืม ครับอ่าแต่ณตอนนี้นะครับเราขอให้น้องเพลงพิมรดา เป็นเจ้าหญิงลำซิ่งนะครับ ด้วยเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการไม่นานก็จริงแต่น้องมีกระแส เพลงของน้องโด่งดัง แล้วก็น้องเป็นที่รู้จักของแฟนคลับแฟนเพลงในวงการหมอลำซิ่ง
ต้นฉบับก็คือต้นฉบับก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับเพลงของน้อง
อ่าอือฮึ นั่นแหละพี่น้องครับ แต่สำหรับคนที่มีความคิดเห็นแตกต่าง อันนี้เราก็เข้าใจนะครับ มีความคิดเห็นแตกต่างเข้าใจ
ค่ะ
แต่ในตรงนี้ที่เรามาพูดเนี่ยคือเป็นความเห็นเราด้วยอ้างอิงมาจากข้อมูลหลาย
แล้วก็รวม
ๆ อย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นงดดราม่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้องเพลงที่โดนดราม่าเยอะ ๆ ในช่วงนี้นะครับ เชื่อว่าน้องก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ ฝึกฝนอยู่ เพราะฉะนั้นก็ให้โอกาสน้องนิดนึง อ่าอืม
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้อาจจะเคยอ่า ผิดพลาดตกหล่นไปในบางเรื่องนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ากระแสชื่นชมกลับมาเยอะมากเลยนะคะในการแสดงด้านหน้าเวทีก็ผ่านไปได้อย่างดีราบรื่นเลิศ
อืม อืม ครับแอน ครับผมอ่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับผมนี่ก็คือเป็นข่าวที่เรารวบรวมเจ้าหญิงแห่งวงการต่างๆ มาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมกันนะครับ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ของงดนิดนึงนะครับ
ค่ะ
งดคอมเมนต์ แรงงดคอมเมนต์เปรียบเทียบ
พาดพิง
งดคอมเมนต์นู่นนี่นั่นกันนะ
ไม่พาดพิงถึง บุคคลที่ตัวเองไม่ชอบละกันเอาเอาแค่ชื่อคนที่ตัวเองชอบ
อืม รักใครชอบใครเชียร์คนนั้นเข้ามาดีกว่า
ค่ะ
อืม แล้วก็
ค่ะ จะได้เป็นที่รู้จักเนาะจาก
อ่า
ท่านอื่นๆที่ไม่เคยรู้จักศิลปินท่านนี้อาจจะรู้จักไปกับที่เราคอมเมนต์นี้ก็ได้
ครับ อ่า ครับผม แล้วก็ขอให้ใช้
ค่ะ
ความคิดวิจารณญาณในการคอมเมนต์ด้วยไตร่ตรองด้วยนี่เนาะเนาะเพราะว่าเจอดราม่าอยู่แล้วแหละคลิปเราเนี่ย
อืมจ้ะ
แต่ว่า
เออแต่ว่าก็
เราขอร้องแล้วกันนะ
ไม่ได้ไม่ได้ขอร้องเพื่อตัวเรานะแต่ขอร้องเพื่อคนที่คอมเมนต์นั่นแหละ
ครับ
save ตัวเองให้ได้มากที่สุดละกันค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ